การนอนหลับที่ดี ความลับสู่สุขภาพและความยืนยาวที่ยั่งยืน ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายการนอนหลับบ่อยครั้งกลับกลายเป็นสิ่งที่ถูกมองข้าม แต่คุณรู้ไหมว่าการนอนหลับเป็นเวลาที่ร่างกายฟื้นฟูและสมองจัดระเบียบข้อมูลใหม่ และนี่คือสิ่งที่ส่งผลต่อ longevity ของคุณอย่างมาก แต่ทำไม Apple ถึงตัดสินใจนำเสนอ Sleep Score บน Apple Watch มาเปิดเผยความลับเบื้องหลังกันเถอะ Apple Watch ช่วยให้คุณเข้าใจการนอนหลับของคุณมากขึ้น ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้า Wearable device กลายเป็นผู้ช่วยสำคัญในการดูแลสุขภาพ และ Apple ไม่พลาดโอกาสนี้ ด้วย Sleep Score คุณสามารถวิเคราะห์คุณภาพการนอนหลับของคุณได้อย่างละเอียด แต่คุณรู้ไหมว่าฟีเจอร์นี้มาจากการร่วมมือกับผู้เชี่ยวชาญด้านประสาทวิทยาและเวชศาสตร์การนอน นี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด Sleep Score คะแนนที่บอกคุณว่าคุณนอนหลับอย่างไร Sleep Score คำนวณจาก สาม ปัจจัยหลัก ชั่วโมงการนอนความสม่ำเสมอของเวลานอน และการถูกรบกวนระหว่างนอน แต่คุณรู้ไหมว่าคะแนนนี้ไม่ได้มาจากข้อมูลทั่วไป แต่มาจากคำแนะนำขององค์กรทางการแพทย์ชั้นนำ นี่คือส่วนที่ทำให้ Sleep Score น่าเชื่อถือ การนอนหลับเป็นเกมหรือไม่ บางคนอาจคิดว่า Sleep Score ทำให้การนอนหลับเหมือนการเล่นเกม แต่จริงๆ แล้ว Apple มุ่งมั่นที่จะช่วยให้คุณเข้าใจการนอนหลับของคุณมากขึ้น โดยไม่ต้องหมกมุ่นกับตัวเลข และนี่คือสิ่งที่ทำให้ Sleep Score แตกต่าง วิธีปรับปรุง Sleep Score ของคุณ หากคุณต้องการปรับปรุง Sleep Score ลองปรับสภาพแวดล้อมการนอน ใช้โหมด Sleep Focus และหลีกเลี่ยงการใช้หน้าจอก่อนนอน แต่คุณรู้ไหมว่าการดื่มแอลกอฮอล์หรือคาเฟอีนก่อนนอน ก็ส่งผลต่อ Sleep Score ของคุณ นี่คือสิ่งที่คุณอาจพลาด คำถามที่น่าสนใจ Sleep Score จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของการนอนหลับหรือไม่ Sleep Score อาจไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกคน แต่มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณเข้าใจการนอนหลับของคุณมากขึ้น และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่คุณคิดว่า Sleep Score จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของการนอนหลับหรือไม่ มาแชร์ความคิดเห็นกันเถอะ